สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle Cambodia ครับผม
วันนี้เราอยู่กับช่างเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟฟ้ากันนะครับผม นี่เลยนะครับผมเป็นรถไฟฟ้า ทรง โฟร์ wheel นะครับผม
ก่อนอื่นนะครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสได้ไปส่งรถที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมที่วัดแกะสลักอำเภออู่ทองนะครับวันนี้เราก็จะมีโอกาสอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับกับช่างเล็กนะครับเราก็จะทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่คือเป็นรถกอล์ฟหรือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับผม จะมีสองคันนะครับมี รถไฟฟ้าหนึ่งคันแล้วก็รถ ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปอีกหนึ่งคันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมและมาทดลองขี่กันนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดก็สนใจก็เรียนเชิญได้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองเจ้า ยี่ห้อยามาฮ่าที่เป็นเครื่องยนต์ก่อนนะครับผมว่าจะประมาณไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองเทสกันก่อนนะครับว่า น่าสนใจไหมครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลองชมกันเลยนะครับผมว่าน่าสนใจไหมถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมเรียนเชิญได้ที่ช่างเล็กได้นะครับผม
รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อยามาฮ่านะครับผมเอามาตกแต่งใหม่ modify ใหม่นะครับผมยกสูงนะครับนี่เลย เหมือน โฟร์ wheel เลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับที่ช่างเล็กนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะครับผม นี่เลยถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับยี่ห้อยามาฮ่านะครับเป็นรถมือสองญี่ปุ่นนะครับแต่เราเอามา modify ใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ มีความจำเป็นที่ต้องไปใช้ในสวนใน ในไร่นะครับผมก็จะเหมาะมากเลยนะครับ เนื่องจากยางเป็นยางทรง โฟร์วิวนะครับ นี่ก็ เข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับผม อ่านี่ โช้คเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับนี่ โช้คเปลี่ยนใหม่ นี่ครับดูยางนะครับผม โอ้ว้าวสุดยอด นี่เลย นี่เลยนี่เอามาบิ้วใหม่หมดเลยนะครับผมนี่ เบาะก็ยังงาม เป็นเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะ ยี่ห้อยามาฮ่านะครับผม นี่เลยสุดยอด เหมาะมากเข้าไร่เข้าสวนขึ้นดอย ในส่วนงานส่วนออฟฟิศที่อยู่ ในหมู่บ้านก็มีรถที่เป็นยางทางเรียบให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับผม นี่เลยคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวราคา ประสานงานกับ พี่คนดูแลได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่หลังนะครับ แล้วก็เราก็ไปลองรถกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ที่ใช้เครื่องยนต์นะครับรถมือสองญี่ปุ่นที่นะครับที่ ทีมช่างได้ออกแบบ modify ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นยังไงครับผมโอเคกด ไปได้ พอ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 ไปน้ำเนี้ย โอเค ไปทดลองขี่รถเครื่องยนต์ โอ้โห นี่นะครับ ได้อารมณ์
ความเร็ว standard ก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่ได้ประมาณนี้นะครับผม ว่าเร็วไหมก็เร็วนะครับ มา นี่ซอยเฮาดิ เดินทางรถข้างในไปด้วย โอเคสุดยอด
ฝั่งแบตเตอรี่กับ อี วี นะครับ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับยี่ห้อยามาฮ่านะครับ อันนี้เป็น ยี่ห้อยามาฮ่าเป็นเครื่องยนต์ นะครับใช้น้ำมันไม่ใช่ไฟฟ้านะครับคันนี้ ใครสนใจนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ท้ายคลิปนะครับผม นี่เลยเดี๋ยว กระจกมองหน้านี่เป็น อะคริลิกนะครับปกติก็จะเป็น สีขุ่นๆนะครับที่ติดรถมานะครับมองไม่ชัดเจนนะครับแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ ก็ใส ก็มองแล้วไม่ลายตานะครับคันนี้ แล้วก็เบาะก็ทำให้ใหม่เลยนะครับ นี่เลยเบาะนี่ให้ขึ้นใหม่รถคันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ ของ Yamaha นะครับนี่แล้วก็มีที่นั่งข้างหลัง นี่เลยเหมาะมาก นั่งได้กี่คนนี่นะครับ นั่งได้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อัดไปเลย เหมาะมากสำหรับส่วนงานที่ไว้ บรรทุกโดยสารหรือว่าขนผู้โดยสารหรือว่าเยี่ยมชม ทางกิจการหลายๆเลยก็สามารถเอาไป ใช้บริการได้นะครับผม นี่เลยถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเบอร์ผมขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับผม
คันต่อไปครับผมคันนี้เป็นยี่ห้อขับคานะครับผมทรงยกสูงนะครับผมเป็นรถไฟฟ้านะครับผมคันต่อไปนะครับที่เราจะทดลองนะครับผม
รถคันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับผมใช้ยาง เอ ที วี นะครับดูโคตรโหดนะครับผมเนี่ยหน้าตาเนี่ยโคตรโหดเลยใครสนใจนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมก็สามารถทักมาที่ช่างเล็กเลยนะครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ อ่า
อันนี้จะเป็นรถกอล์ฟ ยี่ห้อขับคานะครับเป็นแบรนด์ของอเมริกา อ่าตัวนี้จะเป็นรถไฟฟ้า หกที่นั่งนะครับแต่งเป็นยกสูงนะครับยกสูงตัวนี้สูงอยู่หกนิ้วนะครับจากของเดิม standard อ่ายางก็จะเป็นยางพวกขอบของยาง เอ ที วี นะครับ อ่าเป็นยางขอบแปด อ่า ประมาณนี้ส่วน รายละเอียดต่างๆก็มีทำสีใหม่นะครับทำสีใส่กระจกแล้วก็มีพวกชุดไฟนะครับไฟส่องสว่าง ไฟหน้าไฟท้ายแต่ อ่าแล้วก็จะมีกระจกมองข้างกระจกบังลมหน้าเป็นของใหม่นะครับ อ่าส่วน
ใส่กริป
อ่าใส่กริป ส่วนเบาะอะไรพวกนี้เราก็หุ้มหนังใหม่นะครับ หุ้มเปลี่ยนหนังใหม่ ทำเพิ่ม อ่าคือตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมให้นะครับ ตอนนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ติดรถมาอยู่ อ่าเราใช้เพื่อการทดลองขับ ทดลองขับทดสอบเพื่อให้ลูกค้าได้อ่าทดลองก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นแบตเดิมๆนะครับ อ่า แบตเดิมๆตัวนี้
ทั้งหมดกี่ก้อน
อ่าตัวนี้จะเป็นแบตอ่าแปดโวลต์นะครับยี่ห้อโทเจนของอเมริกานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบตติดรถมาอ่าแต่ถ้า อ่ามีการซื้อขายเราก็อาจจะอ่าเปลี่ยนแบตให้ตามการใช้งานของลูกค้านะครับ ถ้าใช้งานเยอะเราก็อาจจะเป็นแบตลิเธียมให้นะครับ คือตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็อาจจะเป็นแบตลิเธียมที่ดูแลง่าย ไม่ต้องเติมน้ำกัน
ตัวถังรถ
อ่าตัวถังก็จะเป็นของเอ่ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ
ทั้งคัน
ทั้งคันอ่าไม่เป็นสนิม ตัวนี้ก็จะมีชุดไฟหน้าไฟเลี้ยว แต่เหมือนเดิม ชุดไฟนี้ก็จะเป็นของแต่งตรงรุ่นนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกตัวนี้ให้อีกทีนึง อ่า มีไฟตัดหมอก อ่าอ่าชุดชุดแต่งยกสูงตัวนี้จะเป็นของเดิมนะครับ อ่าจะเป็นของของตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าสั่งตรงจากนอกเลย ชุดแต่ง จะเป็นชุดแต่งยกสูงหกนิ้วนะครับ ของเดิมของยี่ห้อขับคาเลย อ่าส่วนสีตัวนี้ก็จะเป็นสี สีเทาของ Ford นะครับ แล้วก็มีการติดสติกเกอร์นะครับ ตัดลายนิดหน่อยเพื่อให้ดูสวยงาม อ่ารายละเอียดก็ประมาณนี้ครับ สนใจมาลองขับลอง test ดูได้นะครับ
โอเค เราไปทดลองขับกัน เงียบกริบ โอเค ไปด้วยครับพรม
ตัวนี้ก็จะ
โอเค let's go
ทำความเร็วได้เยอะนะครับ เสียงเงียบด้วย
โอ้โห
นี่กล่อง สี่ร้อย แอมป์ มอเตอร์สีแรง แรงๆเร็วๆเลยครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ฟังเสียงยาง
เห็นไหมครับความเร็วนี่คือรถไฟฟ้านะครับ
เวลาปล่อยก็จะมีลมนะครับ
แล้ว รถไฟฟ้านี่เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งเราสามารถ ใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับผม
ใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงถ้าต่อเนื่องนะครับ
ต่อหนึ่งชาร์จเต็ม
ถ้าใช้ต่อเนื่องก็ได้ประมาณแปดชั่วโมงเลยครับถ้าแบตเตอรี่เป็นแบตหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ
ต่อเนื่อง
อ่าคือแบตเตอรี่เขาจะมีหลายแบบหลายอย่าง อ่าแต่ถ้าอย่างของเขานี่มาเลยก็ อ่าต้องมีแปดชั่วโมงอะครับขับต่อเนื่องได้เป็นแปดชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จก็ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับแล้วแต่แบตมากแบตน้อย แบตเปอร์เซ็นต์เหลือมากเหลือน้อยนะครับ
ถ้าเวลาเรายกคันเร่งรถมันจะหน่วงเองใช่ไหมครับผม
ลองเลยนะครับ
อ่าโอเค
นี่นะครับนี่
โอ้โหเนี่ยความเร็วเวลาเรายกคันเร่งเนี่ยมันก็จะหน่วงเองนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับเงียบกริบก็จะได้ยินเฉพาะเสียงยางนะครับ ไม่จากไม่แตกต่างจากรถเทสลาที่ผมเคยไปนั่งนะครับผมเวลายกคันเร่งมันก็จะหน่วงลงมาเลยนะครับผมลดความเร็วให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวลองอีกทีเดี๋ยวลองอีก
อ่ะลองอีกที โอ้ว้าว โอเค
แทบจะถึงนะครับ แต่ไม่หัวทิ่มนะครับ
โอ อ่ะแต่ไม่หัวทิ่มนะครับผมนุ่มนะครับนุ่ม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 
อ่า
ถือว่าใช้ได้เลยครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถประสานงานกับช่างเล็กได้เลยนะครับผม สำหรับรถไฟฟ้ายกสูงสไตล์ โฟร์ wheel คันนี้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับที่ช่างเล็กนะครับผม โอ้โหนี่เราไม่ได้วางเบรกนะครับนี่เรายกคันเร่งเฉยๆรถหยุดเลยนะฮะหยุดแบบนิ่มๆนะครับ โอ้สุดยอด
อ่าเดี๋ยวมาขึ้นทางชันให้ดูครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นทางชันให้ดูนะครับ อืมสุดยอด
ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ
นิ่ม ขึ้นแบบนุ่มๆนิ่มๆอ่าใครสนใจนะครับมีนะครับข้างในเห็นไหมครับอ่ามีทักมาช่างเล็กเลยเลยนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดมีรถไฟฟ้ารถกอล์ฟอยู่แล้วนะครับผมถ้าต้องการที่จะยกสูงสไตล์นี้นะครับผม ก็เรียนเชิญที่ช่างเล็กได้เลยนะครับผม ช่างเล็กยินดีให้บริการนะครับผม งบประมาณเท่าไหร่ก็ลองมาปรึกษาดูกับช่างเล็กนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์มาให้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจคันนี้ก็ทักมาที่ช่างเล็กได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์มาให้ท้ายคลิปนะครับผม นี่คือเป็นไฟฟ้านะครับเงียบกริบ ไม่มีเสียงนะ มีแต่ตีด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 อย่างเดียว ใครสนใจนะทักมาหาช่างเล็กได้เลยนะครับ ช่างเล็กยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ
รบกวนช่างเล็กช่วยบอกรายละเอียดของยางรถคันนี้หน่อยครับ
ครับผมยางตัวนี้นะครับ อ่าจะเป็นยางของอ่ารถ เอ ที วี นะครับ อ่าเป็น เอ ที สองแปดศูนย์นะครับขนาดยาง อ่ายี่สิบสองคูณสิบเอ็ดขีดแปดนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยางยี่ห้อดีสโตนครับ อ่าผลิตในประเทศไทย ยางนี้ก็คือมีขาย ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
สามารถหาซื้อได้เนาะ
หาซื้อได้อ่า
ข้างหน้า
ยางนี้หาไม่ยาก อ่ายางหน้ายางหลังจะเป็นขนาดเท่ากันครับ คือตัวนี้เราจะใส่อ่าเป็นซีรีส์เดียวกันครับ เพื่อให้ดู บึกบึนแข็งแรง
มอเตอร์ มอเตอร์
อ่าอ่ามอเตอร์ตัวนี้ เป็นมอเตอร์สีแดงนะครับ เป็นมอเตอร์แท้เดิมๆขับคาครับ อ่าชุด controller ก็เป็น controller สี่ร้อย แอมป์นะครับ ของ Curtis อ่าเป็นของอเมริกาเลย ชุดมอเตอร์ ชุด controller ของเดิมขับคา มาตรฐานแน่นอน
มีเนียมทั้งคัน
อ่ามีเนียมทั้งคันครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดิมทีจะเป็นรถกระบะนะครับ จะเป็นรถ Carry กระบะ Carry นะครับ ด้านหลังจะเป็นกระบะบรรทุกของ แต่นี่เรามาแปลงเพื่อให้ได้เป็นที่นั่ง เพื่อให้คนนั่งได้
หลังจากเราทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม เราก็มีภารกิจที่จะต้องไปส่งรถ กอล์ฟสองคันนะครับ ซึ่งเป็นรถกอล์ฟที่ใช้เครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากทางวัดต้องการแบบใช้เครื่องยนต์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ ช่างเล็กเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายวิดีโอนะครับผม รถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ช่างเล็กได้มีการเพิ่มเติมนะครับ กระจกมอง ด้านซ้าย กระจกมองด้านขวานะครับ แล้วก็เพิ่มเติมไฟหน้าแล้วก็สปอตไลท์ไว้ให้นะครับ เวลาเราขับกลางคืนนะครับ มีไฟหลีไฟเลี้ยวนะครับ ผมมีให้ครบนะครับ แต่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ผมมีมีไฟหน้าแล้วก็สปอตไลท์เพิ่มนะครับ แล้วก็ไฟข้างหลังให้ด้วยนะครับผม
ก็ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับรถ เอ ที วี นะครับผมทรง เอ ที วี นะครับแต่เป็นรถไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะ ก็สามารถติดต่อมาช่างเล็กหรือประสานงานมาช่างเล็กได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามและทุกการติดชมนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
กำลังเหลือๆ
กำลังเหลือๆครับรถไฟฟ้าคันนี้ สุดยอดใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเข้าไปลุยโคลนตรงไหนลุยฝุ่นตรงไหนนะครับ เปิดมาในห้องเครื่องฝุ่นเต็มเลย